เคยไหมคะ ทุกคำก็แปลได้ แต่ทำไมมาเรียงกันแล้วงง คำว่า run แปลว่าวิ่ง out แปลว่าออกไป run out วิ่งออกไปคำว่า run out เนี่ยเป็นกริยาวลี กริยาวลีคืออะไรคะ กริยาวลีก็คือกริยานะคะที่มาพร้อมกับบุพบท และมันให้ความหมายอีกแบบหนึ่ง ไม่ได้แปลว่าวิ่งออกไปนะคะ แต่แปลว่าหมดค่ะ run out นะคะ เวลาอ่านเอาติดกันไปเลยเป็น run out ตัวอย่างวิธีการใช้อย่างเช่นตอนนี้นะคะพลอยกำลังจะทำกาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ และน้ำค่ะ เห็นไหมคะ ระดับน้ำเนี่ยมันกำลังจะหมดค่ะพลอยจะอธิบายสถานการณ์นี้ว่า the water is running out. The water is running out. ตัวอย่างที่สองนะคะ อย่างเช่นเวลาที่เรานะคะ ต้องรอคิวนานๆนะคะ นานมากๆนะ แล้วเราก็หมดความอดทนค่ะ เราสามารถพูดได้ว่า I'm running out of patience. I'm running out of patience. และตอนนี้นะคะ คุณก็รู้จักสำนวนคำว่า run out มากขึ้นแล้ว และใครที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสำนวนที่ฝรั่งใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันนะคะพลอยแนะนำ Secret Ingredient นะคะ มีทั้งแบบ Audio และ eBook จัดเรียงไว้ให้แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ บทเรียนสนุกๆด้วยกันค่ะ สั่งซื้อได้ที่ Line at at English Smile at English Smile แอดไปได้เลยค่ะ และตอนนี้นะคะครูพลอยก็คิดประโยคไม่ออกแล้วค่ะครูพลอยจะพูดตอนสถานการณ์นี้ว่า I'm running out of ideas. I'm running out of ideas. ถ้าใครคิดประโยค run out ออกนะคะ พิมพ์มาเลยนะคะ ใต้โพสต์นี้ค่ะ I'm running out หนึ่งสองสาม